อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็ยังมีถนนธรรมดาอีกสี่โลได้ทางที่มันเป็นเละๆทางเป็นดินดินแดงๆอยู่ไหนวะ โอ๊ย เฮ้ย หมวกหล่น บ้านสวนวรนุช มันไม่หล่นได้ไง บ้านดาบภู เนินเยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่น ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้เลยนะ แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปที่ไหนเราก็จะเจอแต่เวฟเจ้าถิ่นนะครับ เวฟคลองตลาดประเทศไทยอย่างแรงกล้า แล้วก็จะมีเจ้าถิ่นนะครับสามตัว โอ้ยหิวอะสามโมงครึ่งแล้วอะจะสี่โมงแล้ว เฮ้ยตอนนี้ สี่สามโมงครึ่งอากาศเย็นเจี๊ยบเลยอะอ้ายเย้ยพอเข้ามาตรงนี้รู้สึกเย็นมากเลยครับเพื่อนๆโอ้ เย็นดีจุ้ง โอ้ มีสวนเจดาราอีก อันนี้ The Bird Camp เอาง่ายๆเลยนะครับ ได้ยินมานานแล้วคลองมะเดื่อคลองอะไรเนี่ยเคยมานานเป็นสิบปีแล้ว ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกัน มา โอ๊ะ เนินเยอะมาก เจดารา ไม่มีไฟทางเลยอะ เดี๋ยวกินเสร็จ สักพัก ทำไมไม่มีคนมาเลยวะ มีกูอยู่คันเดียว อ๋อเขื่อนเขาจะสร้างตรงนี้ถ้าเขื่อนสร้างตรงนี้ก็คือ ชาวบ้านอย่างนี้ก็คือจะโดนโดนย้ายหมดเลยแน่เลย เขามีป้ายบอกไม่เอาเขื่อน ป้ายนี้นะครับสวนลุงพรน้ำตกคลองมะเดื่อที่พักอยู่กลางเต็นท์ร้านอาหารหนึ่งกิโลเมตร เฮ้ยทางมันดีแล้ว ทางมันเป็นลูกรังแล้ว ลูกรัง ลูกรังเทาๆเนี่ยมันไม่ใช่แดงๆโอ๊ยโอ๊ยทางดีหาอะไรล่ะ โอ๊ยโอ๊ย ไม่ใช่อ๋ออยู่นู่นนี่ว่าทาง ทางปกติโอ้ยถนนกรุงเทพยิ่งกว่านี้อีก แต่พระรามสองอ่ะ ส่วนป้าอ้อย โอ้ย ทางดีมีเซเว่น รถเก๋งรถอะไรเข้ามาได้หมดเลยเหรอครับเพราะว่ามันไม่ได้ทางแย่อะไรมากมายมันก็เหมือนทางบ้านเรานั่นแหละ แค่ยังไม่ลาดปูนแค่นั้นเอเอเอง โอ้ย โอ้ยอันนี้คือเขากลับกันมาแล้วใช่ไหม เอ้ยเราเพิ่งมาถึงเย็นเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย หมาเพียบหมาหมาโอ้ย ถ้าหน้าฝนก็คงจะเละอ่ะ โอ้เล่นน้ำสวนเจดารามีลานกลางเต็นท์เด็กเล่นน้ำมีน้ำเล่นครับ เออลุงพรรอผมก่อนนะโอ้ยโอ้ย โอ้ยลุงพรโอ้ยนี่อะไรอ่ะแก๊ง เอ ที วี เว้ย โอ้ย โอ้ย อ๋อ เอ ที วี อืม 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 โอ้ย หมา สวนขุมทรัพย์คลองมะเดื่อ เออ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากอ่ะ โอ้ยอีกหกนาทีทางให้ เอนดูโรมาก โอ้ โชคอีลีจะหลุด โชคอีลีจะหลุด โชคจะหลุด หลังกูก็จะหลุด โอ้ย สวนขุมทรัพย์ ยังไม่ถึง อ่าปิด ดูรถนิสสันเอ็กนิสสันข้างหน้าขนาดเป็นรถโฟร์วิวนะ <laughs> แรปเตอร์ต้องมาแล้วมั้งงานนี้ อ๊บ เอาเก๊เปิดได้ไงวะ ส่วนป้าอ้อยน้ำตกคลองมะเดื่อ ป้าอ้อยเลี้ยวขวานะครับป้าอ้อยจะมีกระต่ายมีสไปเดอร์รออยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีควายควายยิ้มอยู่โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ทางดีมากเลยมีแต่หินคมๆกันเลยอะ เลยลุงพรไปก็จะเป็น อันนี้ลุงโชยเหรอ <laughs> ลุงไหนเอาเอาสักลุงเหรอวะกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอัปเดตนะครับทางล่าสุดนะครับเดือนธันวา เอ่อทาง เขาออกกันมาแล้วอ่ะ กูเพิ่งเข้าไปอ่ะ ออกมากันเพียบเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ทาง ทางบัดทางบัดมากอ่ะ เราเห็นป้ายลุงพรแล้วครับ อันนี้ส่วนของนันเป โอ้โห ลุง อีกร้อยเมตรจุดกลับใจวะเนี่ย เค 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 ช่างเป็นร้อยเมตรที่ทุกข์ทรมาน จริงๆ แล้วเดี๋ยวมืดแล้วมึงจะออกยังไงวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย ลุงไม่ลาดปูนอ่ะ ถึงแล้ว โอ้ยโอ้ย สวนลุงพร คลองมะเดื่อ ขอถ่ายรูปก่อน โอ้ย